ประโยคเด็ดประโยคเดียวเลยนะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณก้าวข้ามผ่านเอาชนะทุกความกลัวไปได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ Mentor Rosie ก็ใช้เทคนิคนี้แล้วก็ยังใช้ต่อเรื่อยมาเป็นประจำนะคะ ก่อนที่ Mentor Rosie จะออกมาทำคลาสออนไลน์นี้ แล้วก็ก่อนที่จะออกมาพูดหน้ากล้องนี้ Mentor Rosie เคยมีความรู้สึกกลัวและกังวลนะคะว่าฉันอาจจะยังไม่ดีมากพอ ฉันยังเขินและฉันยังไม่มีความมั่นใจที่จะออกมาพูดหน้ากล้อง คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ สิ่งที่ Mentor Rosie practice กับตัวเองหรือฝึกกับตัวเองนะคะ Mentor Rosie ทำแบบนี้ค่ะ Mentor Rosie พูดกับตัวเองว่า สมมุติว่าความรู้สึกกลัวที่จะเขินและไม่กล้าออกมาพูดหน้ากล้อง นั้นไม่มีอยู่จริงเลย มันเป็นเรื่องโกหก Mentor Rosie รู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงคะ หลังจากที่ Mentor Rosie ได้ถามตัวเองนะคะว่าสมมุติว่าเรื่องที่ Mentor Rosie คิดอยู่ว่ากลัวและเขินที่จะออกมาพูดหน้ากล้องไม่เคยมีอยู่จริงเลย มันไม่เป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องโกหก เราจะรู้สึกเบาและเราจะรู้สึกสบายใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณลองทำแบบนี้ค่ะ เช่นคุณมีเป้าหมายว่าคุณอยากจะออกมาพูดหน้ากล้อง คุณอยากจะทำคลาสเรียนออนไลน์ คุณอยากจะออกมาขายของออนไลน์ ให้คุณสมมุติอีกนะคะว่าสมมุติว่าฉันทำสำเร็จแล้ว สมมุติว่าเนี่ยฉันออกมาพูดหน้ากล้องแล้ว มีคนดูฉันอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วให้คุณเปลี่ยนโฟกัสนะคะ เปลี่ยนโฟกัสของคุณจากความรู้สึกกลัว ไปอยู่ที่ความรู้สึกว่า สมมุติว่าฉันสำเร็จแล้ว สมมุติว่าฉันออกมาพูดหน้ากล้องแล้ว สมมุติว่าเนี่ยมีคนดูฉันอยู่เต็มไปหมดเลย นั่นแหละค่ะ จะสามารถทำให้คุณเอาชนะจากความกลัวไปได้เลยค่ะ